สวัสดีครับ พบกับผมนะครับ วรรณะบัวคลี่ประปาน้ำดี วันนี้ก็จะมา คุยเรื่องเครื่องกระแทก คอนกรีตนะครับ ขนาด สิบห้า กิโลนะครับ ซึ่งเป็นเครื่องมือในการ ทำงานก่อสร้างนะครับ โดยเฉพาะงานซ่อมบำรุง เพื่อจะสกัดหรือกระแทกพื้นคอนกรีตนะครับ ซึ่งจะเป็นปัญหา เยอะแยะนะครับ เกี่ยวกับเครื่องมือที่มันมันเสีย แล้วก็การใช้งานที่ที่ไม่ถูกต้องนะครับ วันนี้ผมก็จะพาไปไปชม การซ่อมแซม การซ่อมบำรุง และสามารถนำมาใช้ได้ต่อนะครับ ซึ่งก็จะประหยัดค่าใช้จ่าย ทางด้าน การซ่อมแซมแล้วก็เวลา ซึ่งตัวนี้ก็เป็นปัญหาจุกจิกสำหรับผู้รับเหมา อ๋อก็เป็นปัญหาที่จะต้อง บริหารจัดการนะครับ ผม ตอนนี้ผมพยายามบริหารจัดการโดย สร้างทีมงานขึ้นมา เพื่อจะซ่อมบำรุงเกี่ยวกับเครื่องมือช่างนะครับ เครื่องมือช่าง ตอนนี้ก็ได้เริ่มมาสักระยะหนึ่ง ก็ดีขึ้นนะครับ ดีขึ้น ก็เป็นรูปธรรมมากขึ้น ตอนนี้ผมก็ จากเดิมเราจะติดปัญหามาก พอไป service ซ่อม ให้บริการแล้วเนี่ย เครื่องมือก็จะเสีย เสียก็จะเสียเวลา ส่งไปให้ช่าง ช่างเฉพาะทางเนี่ย มีน้อย แล้วก็ซ่อมแล้วเนี่ยค่าใช้จ่าย ก็จะสูง เช่นเครื่องกระแทกตัวนี้เป็นของมากิต้า ราคาก็ประมาณสอง สองหมื่นนะครับ ทีนี้พอซ่อมนิดๆหน่อยๆเนี่ยพอไม่มีความรู้ ช่างก็จะเรียกแพง เช่นซ่อมครั้งหนึ่ง แปดพัน ทีนี้มันก็ต้องทำให้ลังเลแล้วก็ตัดสินใจว่า จะซื้อใหม่หรือจะซ่อมบำรุงดี ส่วนมากก็จะ ทิ้งนะครับ แล้วก็ยอมซื้อใหม่ ยอมซื้อใหม่ ส่วนอะไรที่ดีๆอยู่เนี่ย เป็นขยะ เศษเหล็กทันที ตอนนี้ผมสามารถนำมา สลับแล้วก็ เปลี่ยนสลับกันได้นะครับ ก็ทุนค่าใช้จ่ายไป พอสมควรนะครับ ก็ต้องมา ฝึก การใช้งานของช่างในบางส่วนด้วยนะครับ เพราะบางทีเกิดจากการใช้งานของช่างที่ไม่ถูกต้อง การเก็บรักษานะครับ ก็มีก็มีส่วน นะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้ ผมก็พัฒนา โครงการในการซ่อมบำรุงเครื่องมือช่าง มาในระดับหนึ่งแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวพาไปชม สัก หนึ่งตัวอย่าง ก็จะพัฒนาต่อไปแล้วก็จะนำมาฝาก พี่ๆน้องๆกันต่อครับว่า ปรับปรุงซ่อมแซมอย่างไรนะครับแล้วก็ กระบวนการซื้ออะไรต่างๆเนี่ย ตอนนี้อะไรบางตัวเนี่ยผมจะสั่ง Lazada ซึ่งเพื่อนผมเนี่ยจะสั่งมาให้ ถ้าสั่งตามร้านเนี่ยอย่างเช่นทุ่น ทุ่นเครื่องกระแทกเนี่ย สั่งตามร้านซ่อมตามร้านเนี่ย สามพัน กว่า Lazada เนี่ยพันกว่า ตัวนี้จะจะเห็นแตกต่างนะครับ ก็เดี๋ยวจะพยายาม นำมาฝากกัน สวัสดีครับ เอาพี่จอมมันเลย เริ่มจำนานเหรอ
ครับเนี่ยล่างดูนู้นแต่เดี๋ยวตัวนั้นใช้ได้ตัวนี้ เอาเทสเรียบร้อยแล้ว
อ๋อ
เอาเอาแต่ว่าเอาอะไรตัวนู้นมาเปลี่ยนตัวนึง
แค่มันมีอยู่แค่อะไรข้างใน
ครับนี่มันเป็นจุดลุกทุกการทูน
อ๋อ ม้วนดีอยู่เลยไปเหรอ
ดี
นี่อาจจะระบี้ใหม่เหรอ
ทีเรียวใช้ได้
อ๋อ จะได้ใช่ไหม
อ่าเปลี่ยนเปลี่ยนดาวแต่ทุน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 ตัวตีนนั่นเลยมันเสีย
ถึงไอ้เวลาไฟมันเข้ามันเข้าเปื่อ ที่จะไปขับเคลื่อนพวกนี้
ก็เข้าไปที่ฟิล์มก่อน
นวลตัวตัวนี้
เนี่ยตัวนี้
นะ
อ๋อ
เข้าไปที่ฟิล์มเนี่ยตัวนี้ตัวนี้จะตัวนี้จะชอบขาดใน
ไอ้ตัวนี้คืออะไรก็เรียก
ตัวนี้เขาเรียกไอ้นี่ไงฟิล์มมัน
ฟิน
แต่ว่ามันคือ
มันอยู่ตรงไหนตัวนี้
ตัวอยู่ข้างในในสุดเลย
อยู่ อยู่อยู่ตรงนี้อ่ะ
ครับข้างใน
อยู่ตรงนี้ใช่ไหม
ใช่
อ๋อ
ตัวอะไรมันชี้ก้า
แล้วก็ไอ้นี่อะไรทุ่นอยู่ตรงนี้
ทุน เนี่ยเปลี่ยนทุนหัวคอมดีอยู่ตอนนี้
อ๋อ
หัวคอมยังดีอยู่
ตัวนี้ใช้ได้
ใช้ได้ แต่นี่สึกแล้ว
ตัวนี้ใช้ไม่ได้
ตัวนี้สึกแล้วใช้ไม่ได้
อันนี้จากการใช้งานเหรอ
ใช้งานมากเกินสึกหรอ
อืม เอาเอา
อันไหนอะ
ไอ้ body ที่ว่ามันจะสีออก สีเขียว อ่อนๆนั่น
อ๋ออีกอีกตัวหนึ่ง
กีตาร์นี่กันเลย
รุ่นตัวเก่ากว่าตัวนี้แต่ว่า
ไอ้ตัวนี้ถ้าถ้ามากีตาร์ในไอ้ body โอเค
body โอเค
ใช่ไหม สามารถนำมาซ่อมแซมได้
ได้ ของจีนแดงผมก็ทำติดแล้วตัวหนึ่งข้างล่าง
แล้วอยู่ไหน
เนี่ยอยู่ข้างล่างยังยังไม่ได้ต่อสายไฟเลย
อ๋อ
แต่ว่าทำติดแล้วใช้ได้แล้ว
มันไม่ขายทุนหน่อยตั้งแต่นั้น
แต่มันก็ยัง
ไอ้ตัวนี้ของจีน ตัวตัวนี้ไอ้ตัวนี้ตัวใหม่มันถูกอะ
เห็นสอง
ซ่อมซ่อมไม่คุ้ม
สองพันเก้า
ใครบอกอ่ะ
เห็นว่าซื้อใหม่ ผมดูในเฟซที่ว่ามันประกาศขายทุกวันนี้นะ
ไม่ไม่
ปัจจุบันนี้นะ
วันวันก่อนมันมันมันขายหกพันกว่านะ
อ๋อ
แต่นี่ผมดูในเฟซสองพันเก้าเองสองพันเก้าร้อยแปดสิบ
อ๋อ แต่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 ถ้าเครื่องนี้อยู่ประมาณสองหมื่น
เพื่อไม่ไม่กี่วันก่อนนี่ อันนี้เพลงเลยอันนี้อันนี้สองหมื่น
สองหมื่น สองหมื่นว่าไม่เลยยี่ห้อมันเนาะ
อ่า
อันนี้เพลงอันนี้
มากีตาร์อยู่
อันนี้ยอมรับว่าเพลงอันนี้
ถึงพอบางที่พอพอเราเตี้ยนิดเดียวนี่ตุ่มแล้ว
เออ
บางคนไม่รู้ทิ้งแล้ว
เออ
เออเนี่ยผมผมกำลังแก้ปัญหาหมดเนี่ย นี่
ไม่นี่ผมไม่ทิ้งอะอะไรอะไรผมเก็บหมด
อ่านี่พอเราแก้ปัญหาได้มันมันมันช่วยได้มากจอม
อืม
เราไม่ต้องไปไอ้นี่ไปซื้อใหม่
อ่านี่ถึงหมดนี่เป็นอะไรได้หมดเนี่ย
ครับ
ถึงพอเราเราทำได้เราเจอมากีตาร์ดีวะ
จุดจุดเนี่ยมันดีอยู่นี่นี่ตัวนี้มันตัวนี้ตัวเดียวนี่ดีเทียนี่นี่ศูนย์ตัวนี้
อ่า
อ๋อศูนย์ไรก็กลับเปลี่ยนอะไรเดียวตัวนู้นกันเลยนะตัวตัวนอกนู่นกันตัวนอกชาร์จ
ทีมก็เสีย
พอทุนทุนเที่ยวที่ไปร่อมเจ็ดแปดพันลาว
เต็ม
เออเออเออ
แต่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 มันบอก
เดี๋ยวนั่นเลยจะมันถ้าแกว่าเขาซื้อแต่ไหนว่าสี่สี่ได้ทุนปนีสี่ตัวพันว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวผมไม่เปิดแคปใหม่
อ่า
เพราะว่ามันเล่นใน YouTube เลยกระบวนการร่อมมัน
เออ
มันเปิดเล่นใน YouTube มัน
อืม
มันมันน่าประสบการณ์เหมือนเหมือนปะเนี่ยแต่ว่าวันมันมีประสบการณ์แล้วอ่ะ ไอ้นู้นมันไม่เคยร่อมมัน
ทุกอย่างไม่วัดถ้าเขาซื้อได้ทุนนี่ได้ได้พันวาน่ะ
เอาดอกเอาดอกมามาเทส
ไอ้ตัวนี้ตอนนี้มันมันเสียยังไง
ตัวนี้อ่ะตัวนี้ทุ่นมัน
สรุป
ทุนฟัง
เสีย
อย่างเดียว
ทุ่นมันพัง
อืมทุน
ถ้ากับว่าเราเอาสองอัน
เราเอาทุ่นของอีกตัวหนึ่ง
เอาเอาทุนเข้าเข้าอีก
อีกตัว
มามา
ตัว
มาซ่อม
มาใส่อ่า
อ่า
เอาทุ่นอีกตัวมาใส่
แต่ว่าตัวอื่นดีหมด
ตัวอื่นอ่ะตัวตัวอื่นนั้นมันแย่หมดแล้วไงที่ผมสลับกัน อ่าบางบางตัวฟีนก็ดีบางตัวฟีนก็เสีย
อ่าอ่า อ่า
เอา
บางตัวฟีนก็ไอ้นี่
แสดงว่าตัวนี้อะไรเราไม่ไม่ต้องซื้อเพิ่ม
โอ้ยทำไมทรายเยอะจัง
ใช่ไหม
นี่เรามันใช้มาตั้งงานกลายปี
อ่านี่นี่กระบวนการนี้ต้องอบรมมิดเลย
เนี่ยไม่ได้
บางที่นี่พอ
ทรายต้องไม่มีที่ที่
พอเวลาเวลามันจ่ายได้ตึงมันมันตังเลย
อืม
ตั้งเรือทราย
เออ พอตังเลยถึงก็เสียบเกินไปนานเลย ต้องอบรมลาแล้วนี่กระบวนการจ่าย
ไม่ได้พอแล้ว
โอเคโอเค
เดี๋ยวปูนแตก
ได้ได้ได้ โอเคพอตัวตัวตัวนี้เราไม่ต้องไม่ต้อง
พอ
ไม่ต้องซื้ออะไรอะไร
อันนี้ไม่ต้องซื้ออะไรไหม
ไม่ไม่ไม่ต้องซื้อ
แกสลับ
อันนี้อันนี้เท่าแต่ว่าเดี๋ยวขานี้ผมจะถอดดัดใหม่
อ่า
ให้มันดีเพราะขานี้มันคด แล้วแล้วที่เหลือก็
แสดงว่าเราแค่สลับกันไปมา
ใช่
ใช่ไหม
ผมสลับอะไรยังไงคือว่า
กับใช้ไฟ
อันที่ว่าอันไหนอาการมันหนักแล้ว
ไม่ทักกัน
อ๋ออ๋อ
อะไรที่เราอะไรที่ว่าใช้ได้เท่านั้นเลย
โอเคโอเค
ใส่